แล้วตอนนั้นคือคือคิดว่า คิดว่ามันน่าจะพร้อม น่าจะพร้อมน่าจะสินสอดน่าจะพอคนนี้ฝั่งนู้นเขาบอกว่าเขาไม่เอาผมแล้ว เขาบอกไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเขา ว่าเงินเดือนแค่นี้ ก็ ก็ดีนะพี่คือการปฏิบัติตัวของผมอะดีกับเขามาตลอด ดีคือช่วยดูแลทำให้ทุกอย่าง เขาอยากให้ทำอะไรจะซื้อกับข้าวซื้ออะไรซักผ้าล้างจานทำทุกอย่าง ทั้งทางที่ที่บ้านผมไม่เคยทำนะ
เราทำให้เขาทุกอย่าง
ผมทำให้เขาทุกอย่าง ก็เขาก็ดีตรงที่ว่าเขาเองก็ไม่มีคนอื่นผมก็ไม่มีคนอื่น เขาเองจริงจริงจังกับผมมากผมรู้ว่าวันที่จริงจังไปจนผมไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ผมอยากไปนู่นอยากไปนี่อยากอยู่บ้านอยากมากินอะไรกับครอบครัวอย่างเงี้ยก็คือไม่เคยได้มาเลย ต้องอยู่กับเขาตลอดอะไรประมาณนี้ครับ มันที่มันเหนื่อยเหนื่อยใจพี่
แล้ว แค่เรามากินข้าวที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาให้เหตุผลเขายังไงทำไมถึงมาไม่ได้หรืออะไรคือต้องอยู่กับเขาตลอดเวลา
ก็อยากคุย เมื่อก่อนเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยก็คือต้องอยู่คุยโทรศัพท์กับเขา คุยโทรศัพท์คุยเป็นคืนๆพอกลับมาอยู่นี่พอเขากลับมาอยู่นี่คือเขาเองก็อยากให้ผมไปหาอยากให้ผมไปอยู่ด้วยตลอดอย่างเงี้ย ประมาณประมาณปีที่เจ็ดครับประมาณปีที่เจ็ดก็เขาก็เคยพูดอยู่ว่าเนี่ยเลขเจ็ดอาถรรพ์ อ่า จะเลิกกันตอนเจ็ดปีที่เขาก็พยายามเร่งเขาว่าให้ผมมาคุยกับทางบ้านให้เร่งว่าเมื่อไหร่จะมาคุยเมื่อไหร่จะมาขอทีอะไรอย่างเงี้ยอยากมีครอบครัวแล้วอยากอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดประมาณนี้ เขาจะเร่งออกมาตลอดกดดันมาตลอด มาผมก็มาคุยกับพ่อพ่อก็บอกว่าจะขอเวลาอีกปีหนึ่งอภัยไปอีกปีหนึ่งอ่าเขาก็รอเขารอ แล้วก็พอมาช่วงที่ว่า ต้องไปขอจริงๆอ่ะคือเขาเองก็เหมือนกับว่าถ้าไม่มาก็คือว่าจะเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นมันก็ยังไม่มีเรื่องอะไรทะเลาะกันรุนแรงคือผมก็ยอมเขา ยอมเขายอมทำให้ยอมมาบอกให้แม่กับพ่อไป เพื่อได้ไปคุยกัน ไปตกลงไปอะไรกันก็ แล้วตอนนั้นคือคือคิดว่า คิดว่ามันน่าจะพร้อม น่าจะพร้อมน่าจะสินสอดน่าจะพอคนนี้ ก็เลยตกลงอะไรไปพอมาถึงตอนช่วงที่ว่ามันมาช่วงเนี้ยที่เศรษฐกิจตรงนี้มันก็ แย่มันหาไม่ทันอย่างเงี้ยฮะแต่ผมเองอะผมรู้มาตลอดแล้วว่าพ่อเองไม่พร้อม พ่อเองไม่พร้อมแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันผมก็สงสารเขาอะเขาคนเตรียมมาทุกอย่างเนี่ยผมก็คิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งผมเองก็ไม่อยู่ ผมคิดอย่างนี้นะตอนนั้นอะเพราะวันหนึ่งผมเองไม่อยู่ผมเลยไม่อยากทำให้ครอบครัวเดือดร้อน ถ้าผมไม่อยู่คนหนึ่งก็มีใครไม่มีใครทำอะไรได้ แล้วก็ คืนนั้นที่ว่าเขาบอกเขากินยาฆ่าตัวตายคือคืนนั้นเป็นคืนที่ว่าเขารู้ ว่าทางฝั่งผมอะไม่พร้อม เขาก็อารมณ์ชั่ววูบหรืออารมณ์ไหนไม่รู้นะครับคือเขากินยาแล้ว ไม่ กินยาแล้วเขาเข้าโรงพยาบาลผมรู้ผมก็ตามไปโรงพยาบาล ตามไปโรงพยาบาลพอผมคิดมาเสมอว่าถ้าเกิดผมไปก่อนผมจะได้ไม่ต้องคิดอะไรไง คนที่อยู่ข้างหลังเขาจะคิดก็คือผมไม่รับรู้อะไรแล้ว ก็พอไปโรงพยาบาลแต่ก็มารู้ความจริงทีหลังว่าอ๋อเขากินยา แล้วเขาก็โทรหากู้ภัยเอง เขาลงมารอข้างล่างเองให้กู้ภัยมารับ ก็เหมือนสร้างสถานการณ์นะพี่ คือเขาพยายามทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว มารู้ว่าคนทางบ้านเราเป็นห่วงเราขนาดไหน ผมตอนแรกผมก็คิดว่าเขาก็คงเป็นห่วงนะแต่ผมเพิ่งมารู้จากที่ญาติๆเนี่ย ฝั่งนู้นเขาบอกว่าเขาไม่เอาผมแล้ว เขาบอกไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเขา ว่าเงินเดือนแค่นี้ทำอะไรเออเขาเขาอยู่แบบ ยังไงผมจะพูด คือเขาอยากมีชีวิตดีๆอะพี่อืมก็คือทางบ้านผมคือทำให้เขาสบายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาพูดประมาณว่าเขาไม่เอาผมแล้ว อืมแล้วก็เขาด่าเขาอาละวาดกับทุกคน ทั้งแม่ทั้งเตี่ยทุกคนญาติพี่น้องผมไปที่เขาเป็นห่วงเขาที่เขาเป็นห่วงผมแล้วเขาเขาคิดว่าผมมาไปอยู่ที่นั่น เขาอาละวาดใส่ทุกคน ทั้งที่ว่านิสัยจริงๆเขาว่าผมปกป้องเขามาตลอดไม่เคยมีใครรู้ เก้าปีเวลาทะเลาะกันเขาจะเป็นคนใส่กับผมคนเดียว ผมไม่เคยให้ที่บ้านรู้เลยเรื่องนิสัยเขา แต่พอมาตอนนี้คือเขาทำตัวเขาเองทุกคนรู้หมดแล้วเขารับไม่ได้พี่ ผมจึงเลือกแคร์คนที่เขาเป็นห่วงผม ยี่สิบสามสิบคนตรงนี้ดีกว่าผมไปแคร์แค่สองสามคนตรงนั้น เนี่ยผมออกมาก็คืออยากจะมาปกป้องว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแต่งงานที่มันหลายอย่างเรื่องความรู้สึก โดนกดดันทุกอย่างเขามีปัญหากับใครผมก็ต้องคอยเคลียร์ให้คอยเขามีปัญหากับแม่ผมก็ต้องคอยเคลียร์ให้ เขาอยู่หินทะเลาะกับแม่ ผมก็ต้องตามขึ้นไปเคลียร์ถึงนู่นขับรถไปดึก
แล้ว
ๆบางทีมันเหนื่อยพี่ผมอยากเป็น ชีวิตของผมบ้างอะ ใช่ครับตอนแรกคือนัด นัดนัดว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือเขาเองก็ยังไม่แน่นอนเพราะว่าสถานการณ์โควิดคือมันจัดงานไม่ได้ เขายังไม่แน่นอนที่ว่าจะเอายังไงจะจัดเล็กๆหรือว่าจะไปทำอะไรยังไงก่อน แต่ก็คือผมกับเขาอะคือได้ไปจองบ้านไว้ ได้ไปจองบ้านไว้หลังนึงแล้วก็ผมเองไม่มีเงินเดือนไงผมทำงานที่บ้านเป็นกงสีอย่างเงี้ย ผมเองไม่มีเงินเดือนก็ช่วยพ่ออยู่สองคนแล้วผมจะเอาเงินไปฝากเดิน statement แบบนี้มันยากเขาก็เองก็เลยรอเงินสินสอด รอเงินสินสอดเพื่อไปโปะในธนาคารไปฝากเพื่อให้กู้บ้านผ่าน เขาเลยอยากได้เงินสินสอดตรงนั้น จะแต่งไม่แต่งไม่รู้แต่ว่าคือเขาอยากได้เงินสินสอดก่อน ก็เลยนัดตกลงอะไรไปตอนนั้นว่า อ่างั้นก็จดทะเบียนอย่างเดียว ผมรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้ไง รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์ที่ว่าทะเลาะกันรุนแรงทางบ้านเดือดร้อนผมเลยคิดว่าผมจะตายก่อน แต่เขามาชิงไปก่อนผมไงผมต้องอยู่ผมคนคิด
แล้วตอนที่เรามีการคุยกันเรื่องแต่งงานนะคะ แล้ว มีการนัดกันไปถ่ายพรีเวดดิ้งนัดกันไปจองห้องนัดกันไปจองบ้านเนี่ยตอนนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นคือ ที่ถ่ายพรีเวดดิ้งนั้นมัน เอ่อ ถ่ายพรีเวดดิ้งมัน ตอนนั้นผมยังคิดว่ามันพร้อมนะพี่เพราะนานแล้วถ่ายพรีเวดดิ้งช่วงเดือนไหน มัน ผมคิดว่าเขา เขาน่าจะเจอคนที่ว่าทำให้ชีวิตเขาสบายมากกว่านี้ หลุดพ้นตรงนี้ไปได้เขาว่าเขาน่าจะสบายผมเองก็สบายตอนนี้ผมมีความสุขดีพี่ คิดว่าโชคดีแล้วที่ออกหลุดออกมาตอนนี้ดีกว่าผมไปจดทะเบียนอะไรแล้วมันต้องผมก็ต้องเหมือนตกนรกต้องเป็น หักมันตรงนี้ดีกว่า หรือว่าคนภายนอกจะมองอะไรยังไงผมไม่ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ ตอนนี้ผมบอกแล้วผมแค่คอแคร์คนในครอบครัวผมแค่นั้นแหละพอแล้ว ซึ่งทุกคนที่เขารู้จักผมจริงๆคือเขารู้ว่าผมเจออะไรมามั่ง
ก็ก็ก็พูดกับเขาก็ผลัดเขาหลายๆครั้งบอกเออนี่แม่กับเตี่ยยังไม่พร้อมนะอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็เข้าใจเขาก็เข้าใจเขาก็ไปพูดกับฝั่งนู้นอะไรแบบนั้นแหละเขาผลัดเขามาบอกเออเดี๋ยวถ้าเตี่ยกับแม่พร้อมวันไหนก็ไปจะไปขอไปอะไรแบบนี้แหละแต่รอให้สินสอดพร้อมก่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ไม่ได้แบบว่าห้ามอะไรแบบนี้ไงฮะอืมก็รอให้พร้อมอย่างเดียว ไม่เคยห้ามเขา
และ
และข้อเท็จจริงยังไงอะที่ว่าทางฝั่งนี้เขาบอกว่าคุณแม่คุณพ่อได้
แล้วตอน
อ่าดำเนินการไปขอสู่ขอเอง
แค่ไปพูดอะค่ะเพราะว่าเกมเกมเขามาบอกว่าแม่ไปพูดกับเขาตามเขาไม่เรียกแพงหรอกเขาพูดแบบเนี้ยเขาบอกว่าแม่เขาบอกว่าแล้วแต่ให้บอกเขาก็เห็นเราเออแบบอยู่แบบนี้บอกว่าเออ แล้วแต่ให้แม่ไปพูดตามเขาก็พูดกับเกมมาก็บอกเขาแล้วแต่ให้เขาไม่เรียกอะไรแพงก็พูดแบบนั้นไงก็เลยไป
อืม
พอไปเขา ก็ เกือบล้านน่ะ
อืม
ก็เลยแบบต่อรองเขาก็บอกว่ามันแพงเกินบอกทางนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายไงก็ต้องหาเช้ากินค่ำทุกวันไง
อืม
อ่าเขาก็ตอบแพงแล้วก็บอกว่าขอ แบบขอนั่นเขาอะแบบว่าเออลดหน่อยได้ไหมอะไรแบบเนี้ยเขาก็ยอมลดให้พอมาคุยกับพ่อเขาพอดีมันช่วงโควิดช่วงอะไรไงก็ก็เลยว่าจัดงานอะไรไม่ได้แบบนี้แหละแล้วก็งานอะไรรายได้รายรับรายจ่ายที่ในครอบครัวมันก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ตอนนี้อะถึงพ่อก็บอกเออผัดลูกไปสักปีหน้านะอะไรแบบนี้เดี๋ยวค่อยจัดงานใหญ่ทีเดียวอะไรแบบนี้ไงฮะก็เออเดี๋ยวพอกลางปีอะไรแบบนี้แหละอืม ก็เดี๋ยวก็จัดงานใหญ่ไปเลยอะไรแบบนี้แบบพอเงินเราพร้อมแค่ขอเลื่อนอย่างเดียวอ่า
อืมที่เขาบอกว่าอะไรจะมาขอทำพิธี
ที่เขาจะจดทะเบียนกัน
อ่า
ไม่รู้ไม่รู้เขาไม่ได้มาบอก เขาไม่ได้มาคุยไม่ได้มาปรึกษาอะไรเลยเขาทำอะไรกันน่ะคือเกมอะเขาจะไม่มาบอกแม่เลยแต่เขาบอกว่าเออแม่ไปทำไอ้นี่นะตอนตอนที่ว่าเขาไปถ่ายนั่นกันรู้แต่ก็พยายามเตือนเขาบอกว่าเกมเกมประหยัดหน่อยนะลูกอะไรที่ว่ามันอะไรเวอร์วังอะไรก็ไม่ต้องเอามากอะไรแบบนี้เราเงินทองไม่ค่อยมีก็จะพูดเตือนเขาตลอดอ่าเขาก็ไปทำอะไรกันนั่นแหละก็รู้อ่าแต่ว่าพอ
ค่ะ ค่ะ
ตอนตอนที่ว่านั่นแหละก็บอกว่า เออเดี๋ยวเตี่ยกับแม่ขอเลื่อนนะก็พูดกับเขาไป
อืม
พูดกับเขาไปเขาก็คง คงไปบอกฝั่งฝั่งผู้หญิงอะฝั่งแฟนเขานั่นแหละอ่าว่า เห็นผู้หญิงเขาลงเฟซแฟนเขาอะนะเขาลงเฟซว่าขอเลื่อนนะอ่าขอเลื่อนงานแต่งนะคะอะไรแบบนี้แหละถึงทางนี้เห็นก็เออเตี่ยกับแม่เห็นก็สบายใจไงเขาเขาเขาเข้าใจแล้วแต่เรื่องที่ว่าเขาคิดที่ว่าจะจดทะเบียนกันที่ว่าเอาสินสอดไปให้เขาคือเขาไม่ได้มาบอกเขาคุยกัน
อ๋อ อืมอืม
อ่าเขาไม่นี่ไม่รู้เรื่องจนรู้วันนั้นวันสุดท้ายที่ว่าแม่ฝั่งหญิงเขาโทรมาด่าว่าทำไมถึงเรื่องถึงเป็นแบบนี้แบบนี้บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าเห็นผู้หญิงเขาลงเฟซว่าเลื่อนก็คิดว่าเขาเข้าใจแล้วอะไรแบบนี้ไงนะเออ
อืม อ๋อในความรู้สึกในความ
อ่า อ่า
พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเราอยากจะ พูดกับสังคมยังไงบ้างครับ
ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรอะค่ะก็ถามลูกว่าจะเอายังไงลูกในเมื่อเป็นแบบนี้อะไรแบบนั้นค่ะเขาเกมเขาก็ตัดสินใจเขาเอง
ว่า
อ่ะว่าเขาเขาคือเขาจะไม่ต่อแล้วไงแต่ว่าสงสารลูกอะค่ะที่เขาเห็นเขาแบบเขาอยู่เหมือนทนทุกข์ทรมานนะหน้าตาเขาจะไม่ค่อยยิ้มแย้มอะไรแบบนี้แหละเวลาเขาจะเขาจะกินเหล้าเขาจะไปพูดไประบายกันในกลุ่มเพื่อนเขาแล้วนี่น้องชายเขาจะมาพูดให้ฟังตลอดเลยแต่เวลาเขาไม่กินเหล้าอะไรเขาจะไม่พูดเขาก็เป็นเฉยเขาจะเฉยอย่างเดียว
อืม อืม
ก็บอกว่าเขาไม่อยากให้แม่ไม่สบายใจเลยเขาจะเก็บไว้คนเดียวเขาเป็นคนเฉย
อืมครับ
แล้วก็อยู่เหมือนเขาทุกข์ตลอดเวลา